เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มากับคุณเต้ยเหมือนเดิมนะวันนี้คุณเต้ยจะพาไปลุยแรง 2-2 นะครับจาก Challenger 3 วันนี้เราจะขึ้น Challenger 2 นะทุกคนเดี๋ยวเริ่มด้วยทีมคุณเต้ยแล้วกัน
จัดไป โอ้โหดูผมเก็บไว้ก่อนนี่ไง
โอ้มีโมราต้าก็พอแล้วแบก
ลุยกดแล้วครับ
เอาเลยเหรอ
มีที่เด็ด
บาซ่า
ดีบาซ่า มาอันนี้เคยอยู่บวกแปด
ไม่น่าจะมีเด็กแอดมาดริดผสมมา
มีตัวเดียว
กิดมันก็อดีตเด็กแอดไงกรีซมันอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย ไงครับคริสเตียโน่โอ้ไม่สูตรไม่เสิร์ชเลย พี่เฮด
อุ้ยเกือบเข้าไอ้เหี้ย
เกือบเข้ากรอบนะไม่ใช่เข้าประตู
นี่แหละ นิดเดียวนิดเดียวมุมกูเห็นเลยชัดเลย
สวยโอ้ไม่ถึง
ล้ำผมก็ล้ำเมื่อกี้
ว่าอยู่
หรือเปล่า
แต่ก็ไม่แน่นะ มัน50-50อ่ะ อุ้ยเอ้า <laughs>
แต่สอดได้เฉย
กล้องหลังมันอะไรวะ
แพ้ไม่ได้
โคลต้าสวยไปเอง โอ้โหเอ้ยได้นะ
โอ้ยอะไรวะ
ดิวาล่ามงออก วันนี้จานต้าไม่มานะครับเพื่อนๆเสียดายเขาบอกว่าเขาต้องเฝ้าร้านมา
<laughs>
มีกะเช้ามีกะเช้า <laughs> เวอร์แบบต้องนอน 3-4 ทุ่มเลยเหรอวะธรรมดานะธุรกิจครอบครัวนะงานพ่ออย่าล้อเล่นพูดง่ายๆ
งานพ่ออาชีพพ่อจะเราเล่น
อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะ ช่วงนี้โควิดเนาะก็ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับ คืนนี้ยูฟ่าไหม
พอได้ดูเลย
เรา
อะไรคืออะไรครับเชลซีหรือเปล่า
มานั้นไหมเขาเรียกว่าอะไรอะทายสกอร์ทายสกอร์
เชลซีชนะครับ
เอาคู่มาดริดให้ใครมาดริดเชลซี
เชลซีเนี่ยครับ เอฟเป็นเด็ก
ทำไมอะไม่คิดว่ามาดริดจะชนะเหรอวะ
เชลซีครับ ได้กดตะเวกูครับคุมไว้อยู่
นัดแรกมันอะไรเสมอไม่ใช่เหรอ
มือหนึ่งหนึ่งบ้านเดียว
แต่ถ้าเลียวชนะ 1-0 ก็ได้นะ
ได้อยู่เสมอขึ้นไป
อ๋อแมนซิตี้ปารีสอะ
แมนซิตี้ครับอยากให้ไอ้อังกฤษเจอกันครับ
มันจะเหมือนรอบชิงอันนั้นเปล่าสเปอร์กับลิเวอร์ที่เข้าไปชิงกันอะ
ตอนนี้ยิงเขาไม่ได้ก่อนเฮ้ย
<laughs> เราต้องโฟกัสเกมตัวเอง
ใช่ครับ
ไว้โอ้ย
โอ้ไม่ได้
เอา
เอา
ร้อนนะ นาฮาดิ
นี่แหละที่เด็ดต้องเปลี่ยนสูตรแล้วครับผมไม่งั้นสู้เขาไม่ได้ครับ2 ลูก 10 นาทีรอดูครับ
เข้าเดี๋ยวเคิงหลังกลัวเหรอ เอา จบแล้วโอ้มันเสียบใบแดงว่ะ
เคยเลี้ยวเคยเลี้ยว
อุ้ย
เฮ้ยทำไมนะเนี่ยก็แพ้ตลอดวะ
<laughs> มือมันยังไม่ไปกับคีย์บอร์ดนี่
โอ้ อาจารย์ หรือนี่แหละที่เด็ดไอ้ลูกเดียวมันเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด เคล็ดทีมเราต้องแพ้นัดแรก ไทยฮาวเวิร์ด ก็5แบบนะครับ
ฮาเวตก็เป็นภาษาเยอรมัน
ยิง
นี่ความรู้เราต้องมา มั้งนะไม่รู้ถูกก็
โดนสิงโตคาบจังเลยครับคำก่อนตีสีแดงนะเฮ้ย นี่แน่ แข็งแกร่งจริงๆคนนี้
ไว้
โอ้โหรีบยิงเกิน
ยังไงครับเบียดนี่ไงนี่ไงบาซายี สวย นั่นแหละ โอ้โห <laughs> เอาทูยิงยังไงให้ไม่เข้าครับ
โอ้โห ดูดวงไม่มีครับ
โอ้โหมั่วใช่ไหม
ผมจาน
ไงครับป๊อกบาร์ เฮ้ย สวย โอ้ไม่ส่งเลยน้ำใจเราอ่ะ <laughs> เฮ้ย
เอาไอสัตว์เลยแล้ว
แล้วไปวิ่งสวนเขาอย่างนั้นน่ะ
บางบอลได้อยู่ ด้านหลังก็ได้นะ
โอ้ อุ้ย
เฮ้ย
บุฟฟันโคตรเซฟ
ให้ใคร
สวย เออสักที ได้ไฮไลท์แล้วเว้ย
เดี๋ยวแล้วล้อเลียนท่าพี่โดเลยกู ฮ่า
ไปครับดิเชโก้ครับจบแล้วไม่วิ่งต่อ
นี่เด้
สวย ปั่นโค้งๆเอ้า อะไรวะ
จำเลย
โอ้
ชนะลูกเดียว
ลูกเดียวอีหลี
ดีใจว่ะ
ซูเปอร์แชมเปี้ยนว่ะ
ชนะอายคนแชมเปี้ยนไหม
เอ้ยโค่นมานักต่อนักแล้วแชมเปี้ยนนะแล้วก็แพ้มาเป็นร้อยเหมือนกัน
จัดไป ส่งแบมฟอร์ดไปขู่
เลียยังไง สวย ยิง เอ้ย
เป็นไงครับหลอกได้ทั้งสองคน
จังหวะนี้ต้องชมแบมฟอร์ดนะเว้ย
คิดดู
ตักให้อ่ะ
ดี เพชรในตมเพชรในตม
นี่ไง assist อีกแล้วอ่ะ แบมฟอร์ดอ่ะ เป็นไง น่ะ
แชมเปี้ยนผมเหี้ย
ถึงกับหยุดเกม
เบอร์แชมเปี้ยนอยู่ น่าอยู่มาFIFA3แล้วแม่งเลือกได้3คนเล่นแล้วเสียมาเล่นด้วยกันได้
โอ้แรงเกิน สวย เนี่ยแขน
บอกแล้วครับ
สวย นี่ไง
นี่เบียมฟอร์ดว่ะ
อันนี้มันแรงไหนเนี่ย
แรงพอที่เราเข้า Challenger 2ได้แล้วกัน จุ้ย
ไงยังไงก็ชนะ นั่นไง
นี่
นี่ไง เข้าเฉยเลยยิงมั่วๆเนี่ย
นี่เป็นไงคลิปแรกคนดู44คนแล้วบอก เยอะเกิน
คลิปแรก60กว่าแล้วด้วยล่ะ
ว่ากู ก็ดูอันนั้นแหละวะกูก็ดูประมาณ10 รอบอยู่แล้ววะ
เบิ่งยังหลายรอบ
เบิ้งของผากมันห้าดี ถ้าชนะตอนนี้ได้เลยบอกขึ้นเลยบอก
ขึ้น โอ้โหเรียบร้อย โรนัลโด โอฟันได
ฟันใดบันได สูง กลัวอะไรวะเราสูสีเยอะเดี๋ยวไปยั่ว
ติดกูนี่แหละ
โอ้โหมันจะเข้าคนง่ายอีกคือไม่เลี้ยงครอบครัวเลยวะ
โอ้โหเกินนั่นน่ะ
เอาไงครับ
นี่
เอา
<laughs>
เข้าโกเฉย
เอ้ มันต้องเปิดเลียดอย่างนี้สิวะ
ไม่ได้หรอก
ใจเย็น
มันดีฮักยืน
เอ้ยโกเซฟ
นี่รอซ้อนเลยเมื่อกี้กู
หัวร้อนเลยเนี่ยจังหวะนี้กองหลังขายทิ้ง เวลาวะ
ยีชาเลนเจอร์2
ขึ้นแล้วอ่ะทุกคน
บอกแล้วครับโครงการ9คนละ9ยังไม่ขึ้นเลยแส
เรียบร้อย9วันละขั้นคุณเหลือกี่แต้มครับคุณเต้ย
ต้องเล่นอีก2ตาต้องชนะอีก2
6แต้มเหรอ เอาเลยไหมล่ะ
5 เออ
เดี๋ยวจะหยุดการอัดไว้แค่เท่านี้เดี๋ยว
จะได้
bye bye คุณผู้ชมก่อนคุณเต้ย
บ๊ายบายครับผมจุ๊บ
สั้นจังวะไม่มีข้อคิดข้อคิดอะไรเลยมีมุกไหมมีมุกไหม
ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานครับ
งานพ่ออย่าล้อเล่นโอเค บ๊ายบายครับเจอกัน